ทิมพิธาย้ำความสัมพันธ์ แอฟทักษอรแจงชัด หลังเกิดประเด็นซุ่มปลูกต้นรัก ทิมพิธาเปิดใจถึงสถานะความสัมพันธ์กับนางเอกสาวแอฟทักษอรหลังโดนชาวเน็ตโยงเป็นหนึ่งในอักษรย่อหนุ่มคนใหม่ที่ซุ่มดูใจกันอยู่ ทำเอาคนลุ้นกันว่าเมื่อไหร่คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรจะมีหนุ่มรู้ใจ หลังพิธีกรร่วมชมพู่อารยาแซวกลางรายการว่ามีเด็กคุย งานนี้หลายคนต่างสงสัยว่าใครคือหนุ่มคนนั้น มีรายชื่อโยงไปถึง 4 หนุ่มด้วยกัน ได้แก่ ทิมพิธา ต่อธนภพ ตีธนพล และหมอเหน่งสรัน จากนั้นต่อมาแอฟทักษอรก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง ผ่านทางรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ที่เธอเป็นพิธีกร ว่าก็ไม่มีอะไร ทุกคนที่อยู่ในข่าวก็เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องหมดเลย ที่ดีมากด้วย ทุกคนก็น่ารัก ก็มีการคุยกันแบบนี้ ก็ขอโทษกันไปมาเกรงใจไม่ใช่อะไร โดยล่าสุดทางด้านหนุ่มทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล หนึ่งในหนุ่มที่โดนโยงในข่าว ได้ออกมาเผยความสัมพันธ์กับสาวแอฟผ่านทาง A-Pop Today ซึ่งระบุว่า ไม่จริงครับ เป็นแค่คนรู้จักกัน และเป็นเพื่อนกัน ซึ่งก็ปรึกษากันในเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนของลูก และเรื่องเกี่ยวกับลูกสาวทั้งสองคน ตอนนี้ในใจก็มีแต่เรื่องทำงานทางการเมือง ให้กับพี่น้องประชาชน ยิ่งเป็นช่วงวิกฤตแบบนี้ เป็นสิ่งที่ผมโฟกัสมาก คงไม่มีเวลาให้เรื่องส่วนตัว นอกจากนี้หนุ่มทิมยังเผยถึงประเด็นที่หลายคนเข้าใจว่าทั้งสองครอบครัวมีความสนิทสนมกัน ว่าตอนหลังๆเคยพาลูกไปเล่นกันบ้างนิดหน่อย และปรึกษาเรื่องโรงเรียนต่างๆ ที่ถึงวัยที่ลูกจะเข้าเรียน ปีใหม่อายุมากกว่าพี่พิมพ์ ก็เลยเข้าโรงเรียนก่อน มีอะไรก็นานๆที่จะปรึกษาคุณแอฟบ้าง ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าคนรู้จัก แล้วก็เป็นเพื่อนกัน ตอนนี้คิดอย่างเดียวในปัจจุบันว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทางหน้าที่ของนักการเมือง แล้วก็หน้าที่ของพ่อ ยังไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่น อนาคตก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต